ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะ มาดูระบบไฟ3ล้อไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวมา ดูสายไฟกันนะครับ สายไฟนะครับ ตัวนี้นะครับคือวงจรนะ ตัวนี้คือวงจรสายไฟนะครับ ตัวนี้จะให้ดู สายไฟชุดที่เป็นพวกไฟ เลี้ยวไฟหน้านะครับไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟแฟนะครับ ตัวนี้คือกล่องตัวนี้นะครับ เดี๋ยวอธิบายไม่ยาวนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ วุ่นวายนะครับ เดี๋ยวจะไป เร็วๆนะ ตัวนี้มันจะเป็นไฟจ่าย 12 โวลต์นะครับ output 12 โวลต์นะ 12 โวลต์ ตัวนี้คือไฟออก 12 โวลต์นะครับ เห็นอยู่นะครับ แต่ว่ากล่องตัวนี้มัน 60 โวลต์ 80 โวลต์นะครับ ไฟ input นะครับ เป็น DC ทับ DC นะครับ ตัวนี้ก็สายสีแดงทั้ง ที่อยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นไฟ 12 โวลต์นะครับ เพื่อมาจ่ายเข้าระบบตัวนี้นะครับ นี่นะครับ จากกล่องเนี่ยตัว 12 โวลต์ตัวเนี้ยสีเหลืองนะครับ ดูจากกล่องนะ สีเหลืองส่วนตรงกลางจะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็นสีเหลืองจากกล่องมานะครับ 12 โวลต์ผ่านสวิตช์ทั้งหมดนะครับ ผ่านสวิตช์เข้ากล่องนะครับ เข้ากล่อง pressure นะครับ กล่อง pressure ครับก็ แล้วก็สวิตช์ไฟหน้านะครับ ทุกอย่างก็เป็น 12 หมดนะครับ ยกเว้นคันเร่งนะครับ พวกคันเร่งพวกนี้เป็น สัญญาณเข้ากล่องนะครับ สัญญาณเข้ากล่องก็จะ 5 โวลต์นะครับ ตัวนี้ 60 โวลต์นี่จะอยู่แค่ตรงนี้นะครับ 60 โวลต์จะมี 2 เส้นนะ จะมีสีแดงกับสีเหลืองแค่นั้นนะครับ 60 โวลต์นะครับ ตัว มอเตอร์ตัวนี้ก็จะบอกไว้ก่อนนะครับ ใครที่ต่อปุ๊บแล้วมันหมุนถอยหลังนะ ก็ให้สลับคู่หนึ่งนะครับ สลับคู่หนึ่งนะ เอาเหลืองมาใส่น้ำเงินนะครับ น้ำเงินมาใส่เหลืองนะครับ ก็จะใช้ได้นะครับ ส่วนตัวนี้ใครอยาก รู้นะครับว่า สลับแล้วก็มาสลับตัวนี้นะครับ สลับตัวนี้นะ เห็นไหมครับ สีนี้ก็จะมาสลับกันที่ เหลืองกับเขียวนะครับ เหลืองกับเขียวสลับกันนะครับ สายเซ็นเซอร์นะครับ ชุด Hall sensor ของมอเตอร์ตัวนี้ก็ให้ทำการเปลี่ยนนะครับ ให้ทำการ service ซ่อมนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวจะให้ดู คันเร่งก็เสียนะครับ ตัวนี้ คันเร่งเสียตรงถอยหลังนะครับ ถอยหลังแล้วก็ตัวนี้มันไม่เสถียรนะครับ ตัวคันเร่งนะ กล่องเสีย ตัว แปลงไฟ DC เสียนะครับโอเค ทีนี้ก็ พอเราทำเสร็จปุ๊บทีนี้มันเหลือเบรกนะครับเบรกต้องต่อนะ เบรกต้องต่อนะครับเนี่ยของเดิมเบรกไม่มีแล้วนะครับเบรกไม่ได้ใช้เพราะว่าล้อมันต้องตัด กระแสออกนะครับเวลาเบรกนะ ดังนั้นก็ต้องต่อเบรกด้วยนะครับ เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ นี่ถอยช้าๆนะครับตอนนี้ถอยช้าๆถอยช้าๆเดินหน้าก็ช้าๆนะครับ เดินหน้าช้าๆ เดี๋ยวถอยให้ดูช้าๆ เดินหน้าช้าๆนะครับ ช้าๆรอบนึง ก็เอาไว้ระมัดระวังในบ้านนะครับถ้าโล่งแล้วเราก็ถอยเร็วได้นะครับ เดินหน้านะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับผม นี้ก็จะมา
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ตัว นี้เดี๋ยวจะให้ดูหน่อยนึงนะครับ ตัวนี้ให้ดูหน่อยนึงนะ ตัวนี้ ถ้าใครอยากรู้นะครับว่าถ้าเราไม่ใช้ได้ไหม ตัวนี้นะครับตัวเนี้ย
ไว้เจอคลิปต่อไป
เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะเฉพาะ
ตัวนี้เป็นกล่องแปลงไฟนะคะ ตอนนี้ตัวนี้กล่องตัวนี้เสียแต่ช่างทองยังไม่ได้เปลี่ยนกล่องให้นะคะ ก็คือทำยังไง
ถ้าเราไม่เปลี่ยนทำยังไงนะครับเดี๋ยวจะบอกอีกทีนะครับ
โอเค เจอกันคลิปต่อไปค่ะ